Club Friday Show.
หลังจากการเป็นคุณแม่ค่ะ ชีวิตเปลี่ยนมากเหลือเกิน
เปลี่ยนมากเลยค่ะพี่
ค่ะ อะไรที่ได้เป็นบทเรียนของเราว่า อ๋อ ความเป็นแม่ มันทำให้โลกเปลี่ยนไปขนาดนี้นี่เอง
โอ้ยคนเป็นแม่อดทนมากเลย <laughs> มากจริงๆนะแบบ
<laughs>
ตั้งแต่ท้องเลยค่ะด้วยความที่พอเรารู้ว่าเราแพ้ท้องอ่ะหนูรู้สึกเลยว่ามันทรมานมากเลยอ่ะมันไม่ได้เหมือนคนแบบไม่สบายกินยาแล้วหายไอ้นี่มันกินยาก็ไม่หายกินยาก็ไม่ได้ไอ้นั่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้
ค่ะ อืม
เออจริงกินยาก็ไม่ได้เนาะ
อืม
ใช่คือมันกินยาได้อยู่ไม่กี่อย่างเดี๋ยวลูกจะเป็นอะไรไหมถ้าเราทำแบบนี้แล้วลูกจะโอเคหรือเปล่า
อืม
อืม
ลูกหายใจไหมคือเหมือนเป็นคนวิกลจริตตกแบบจิตตก
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยในระหว่างท้องเพราะมันจะมีความกังวลเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
จนแบบพอคลอดน้องปุ๊บ ปลอดภัยดีแล้วนะแล้วเราจะเลี้ยงลูกยังไงนะลูกร้องแบบนี้ลูกร้องหมายถึงอะไรอันนั้นคืออะไรคือมันแบบสเปะละจิปาถะทุกอย่างในชีวิตคือมันกลายเป็นว่า
อืม
100% จากที่มีอยู่คือไปอยู่ที่ลูกหมดเลยอะคือแบบชีวิตมันหายไปหมดเลยอะ
ค่ะ แต่มาทดแทนด้วยความสุขเนาะ
ใช่แต่ถามว่าหนูมีความสุขไหมที่หนูแบบได้เลี้ยงเขาหนูมีความสุขหนูเห็นพัฒนาการเขาทุกวันวันนี้ลูกฉันคลานแล้ววันนี้ลูกฉันเดินแล้ววันนี้ลูกฉันสวัสดีได้วันนี้ลูกทำนู่นทำนี่คือมันจะตื่นเต้นทุกวันที่เราแบบเห็นเขาเปลี่ยนแปลงบางทีวันสองวันเปลี่ยนแปลงเราก็แบบ เซอร์ไพรส์ภูมิใจแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นแล้วเนาะ ให้เวลากับลูกเต็มรูปแบบมากๆค่ะ แบ่งเวลาให้คุณพ่อของลูกบ้างหรือเปล่าคะ
น่าจะน้อยใจอยู่
อ๋อจริงเหรอ
นี่พูดจริงป่ะ
จริงน้อยใจเบาๆเพราะว่าเวลาทั้งหมดไปอยู่กับลูกหมด
อืม
เวลากับเขาก็จะน้อยลงแม่ถามว่าแบบมีโอกาสได้คุยอะไรกับพี่บอลบ้างไหมคือมันแบบ พอพี่บอลออกไปทำงานแทบจะไม่ได้คุยเลยอะค่ะเพราะวันวันหนึ่งหนูก็คือลูกเช้ามาตื่นปุ๊บหนูก็อุ้มลูกตั้ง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 ลงมากินข้าวพี่เล้งช่วยดู
อืม ค่ะค่ะ
เย็นหนูอุ้มลูกขึ้นไปพาลูกนอนพี่บอลก็จะมีโมเมนต์แบบ แล้วทำอะไรอะเสียงดังก็ไม่ได้ในห้องลูกหลับ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบ ดูหายไปแต่หนูเริ่มกลับมาแบบไอ้นี่ละค่ะเริ่มกลับมาแบบว่ามีเวลาให้พี่บอลหมายถึงดูแลถามไถ่มีโอกาสได้คุยกันพยายามจะปรับแบบว่าช่วงเวลาบางช่วงเราแบบเฮ้ยมีเวลามานั่งคุยกันไหมหรือแบบออกไปกินข้าวกันเองสองคนอย่างเงี้ย
อาๆค่ะ อืม อืม
ช่วงก่อนหน้านี้ไม่มีอารมณ์ที่แบบฉันจะทิ้งลูกออกไปเพื่อจะไปกินข้าวกันเองแต่หลังๆเนี่ยเริ่มไปละ
ค่ะค่ะ
แต่ไม่ใช่แค่ดูแลเท่านั้นนะครับกลายเป็นเมียที่ดุด้วยเดี๋ยวนี้ขนาดสามีจะไปเตะบอลยังไม่ให้ไปเตะบอลเลยเธอห้ามเตะบอลนะจากเนี้ยอ้าวทำไมอ่ะ
กลัวเขาเจ็บ
อืม
เตะมาบางทีขาพลิกแล้วล่าสุดก็คือตอนที่สักประมาณ2 เดือนก่อนหน้านี้พี่บอลไปเตะบอล หนูก็ปล่อยค่ะช่วงหลังๆหนูก็รู้ว่าพี่บอลเขาก็คงเล่นแบบ
อืม
save ตัวเองเขาก็พูดว่าเขา
ค่ะ
save ตัวเอง โทรศัพท์มาหนูก็ไม่รับเพราะหนูเลี้ยงลูกทุกวันตอนเช้าเขาก็ตะโกนเข้ามาในกล้องรถเมล์รับโทรศัพท์ด้วย
อืม
หนูก็แบบเกิดอะไรขึ้นน่ะเกิดอะไรขึ้นน่ะหนูวิ่งไปหาโทรศัพท์หนูขึ้นมาพอรับปุ๊บเพื่อนเขาพูดแบบว่ารถเมย์บอลน่ะประสบอุบัติเหตุหัวเลือดออกเลยอ่ะแล้วมือน่าจะหักหนูว่า ใจหนูคืออุ้มลูกไงอ่ะ พี่นึกออกปะพี่เลี้ยงลูกยังเด็กแล้วถ้าเกิดมือเป็นอะไรขึ้นมามือหักมือใช้กันไม่ได้ แล้วคืออุ้มลูกไม่ได้คือมันแบบมันสารพัดสารเพหนูก็ติดต่อไปที่โรงพยาบาลดิวไปก่อนแล้วก็ให้โรงพยาบาลจัดการพี่บอลก็ไปหนูไปถึงเสร็จปุ๊บเข้าไปในห้องฉุกเฉินหนูก็แบบ
ค่ะค่ะ
แผลแปะอย่างเงี้ยแถบนึง
อืม
แล้วมือก็ดามอยู่เงี้ยค่ะ ไปบอกพยาบาล แบบว่า อย่าบอกเมียผมนะครับ ว่าแบบแผลผมเป็นยังไงคือไม่ให้คือเอาง่ายๆรถเมล์มาถึงคือเธอจะต้องไม่เห็นแผลฉันเพราะไม่ให้เห็นว่ามันใหญ่ขนาดไหนสุดท้ายก็คือหัวเนี่ยเป็นนิดเดียวแต่มือนี่ต้องผ่าตัดแล้วตอนแรกหนูกลัวอย่างเดียวคือแบบเขาใช้มือไม่ได้ นอกจากหนูเลี้ยงลูกแล้วหนูต้องดูแลสามี คือมันจะกลายเป็นภาระหนูพูดกับเขาตรงๆหนูบอกว่าพี่เราต้องช่วยกันคือทำอะไรก็ได้ที่ตัดความเสี่ยงทั้งหมดเพราะลูกเรายังเล็ก
ค่ะ
เรายังต้องมีเวลาที่เราจะต้องดูแลลูกอะไรที่ มันจะเสี่ยงต่อให้มันนิดเดียวตัดความเสี่ยงก็ได้ตัดไปก่อน
ค่ะ
อย่างเงี้ย
จะได้แสดงออกซึ่งความห่วงสักนิดหนึ่งก่อนไหมคะ
ทุกวันนี้
หมายถึงห่วงใยพี่บอลใช่ไหมคะ
ตอนนั้น เช่นแบบเจ็บมากไหมอะโอเคไหมอ๋อโอเค
ห่วงใยห่วงใยห่วงใย
<laughs> นึกว่ามีแต่โหมดแบบว่ารู้ไหมเนี่ย
หนูไม่พูดเลยหนูไม่พูดเลยหนูไม่พูด
โอเคโอเคโอเค
เออแล้วใครจะอุ้มลูกล่ะ
กับเขาตอนนั้นเลย
เอาเลย
หนูไม่พูดตอนนั้นหนูพูดทีหลัง
เอาแค่คิดเฉยๆแค่คิดเฉยๆค่ะ
คิด ในใจหนูว่าหนูคิดมากหนูเดือดแบบตุ๊ดๆๆๆเลยแต่แบบ หนูยังไม่พูดอะไรเพราะหนูรู้ว่าเขาเจ็บ
หลังจากนั้นแล้วเพลาๆลงไหมคะ
ก็ไม่ได้ไปเลย
อ่า
ไม่ได้ไปเลยแต่ก็จะมีคันเปลยอยู่ตลอดเวลาว่าแบบ เนี่ยลูกเราเขาต้องเตะบอลเดี๋ยวพี่ก็ต้องแบบไปซ้อมบ้างให้มันเตะบอลกับลูกได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็พยายามจะหาวิธีเพื่อนเขาแต่ละคนไม่มีใครกล้าชวนเขาอีกเลยค่ะ หนูบอกเลยไม่มีใครกล้าชวนเพราะว่าเขาก็รู้ว่ามันหึ่มๆมาอะไรอย่างงี้อยู่แล้วแล้วพอเจอเหตุการณ์เนี้ยเพื่อนทุกคนเนี่ยคงไม่มีใครกล้าเฮ้ยไปเตะบอลกันป่ะอาทิตย์นี้ไม่มีใครชวนแน่นอน
ค่ะค่ะ
ไม่แต่นี่คือไม่ให้เลยเหรอ
หนูไม่ได้ห้ามพี่อ่าน
เพราะจะมีรังสีอำมหิตออกจากรถเมล์
แต่หนูไม่พูดแล้วไงหนูบอกว่าหนูไม่พูดแล้วนะ
เพราะแบบสำหรับคนที่แบบมันเข้าใจแบบมันไม่ได้นะ
เข้าใจมันเป็นแบบ hobby เหมือนเป็นอะไรที่แบบฉันชอบแล้วฉันอยากจะไปทำถามว่าเขาอยากทำไหมหนูว่าเขาอยากทำ
เออถูก
ค่ะ
หนูบอกพี่หากีฬาอย่างอื่นเล่น พี่ไปวิ่งลูกอะไรไปฟิตเนสไปเงี้ย
มันไม่สนุก
เข้าใจ
เข้าใจว่ามันไม่เป็นเกม
เขาพูดกับหนูว่าเขาต้องการแบบทีม
อ่า
เขาไปเจอเพื่อนเขาเป็นทีม
อืม
อืม
ตอนนี้เขาก็เลยเหมือนประมาณว่าพี่คิดออกแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่ไป train กับเพื่อนพี่ดีกว่าเป็นโค้ช
โค้ชบอล
จะได้ไม่ต้องเตะอะไรเยอะมากแล้วพี่ก็ไปแบบเดี๋ยวพอลูกไปเรียนเตะบอลพี่ไปเป็นโค้ชให้ละ
อ่า
เล่นเกมเตะบอลได้ไหม
กันอะไรอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนอีกนะ
มัน
ไม่สนุกเท่ามั้งไม่สนุกเท่า
เขาบอกเลยมันไม่เป็นทีมมันไม่เป็นทีม
อืม ค่ะ
ในฐานะที่ถูกพาดพิงมาตลอดเลยนะฮะ ผมคิดว่าเราควรให้สิทธิ์ความยุติธรรมนั้น <laughs> เราลองมาฟังความรู้สึกหรือเรื่อง จากคุณบอลบ้างดีกว่า
โอ้ย
รถเมย์เป็นคน จริงจังกับการเลี้ยงลูกมากนะครับก็เกินกว่าที่คิดไว้ไม่เคยคิดว่า การที่จะ ดูแลลูกของรถเมย์เนี่ยมันจะเต็มที่เต็มร้อยคะแนนถ้าเกิดให้คะแนนเนี่ยผมให้เต็ม10ผมให้15เลยนะครับในการที่อดหลับอดนอนหรือว่าการที่ ตื่นเช้าดูแลลูกในหลายๆเรื่องนะครับซึ่งผมพูดได้เลยว่า อยากจะเรียกร้องด้วยซ้ำว่าให้ดูแลสามี บ้างนะครับ <laughs> ไม่ใช่ดูแลแต่ลูกเพราะว่าตอนนี้คือ 100% ของวันก็อยู่กับลูกว่าประมาณ 100% นะครับอยากให้เขารู้สึกผ่อนคลายบ้างไม่ต้องตึงมาก ลูกเราโอเคลูกเรามีความสุขทุกคน happy นะครับก็อยากให้รถเมย์ไม่ต้องแบบตึงเครียดไม่ต้องมองวิดีโอดูวิดีโอตลอดเวลา เวลาไปทำงานนั่งรถก็จะดูแต่วิดีโอลูกทั้งวันทั้งคืนเงี้ยผมบอกว่าวิดีโอในความหมายคือไลฟ์ว่าลูกนอนอยู่ เหมือนลูกเราเป็นหลินปิงอะไรเงี้ยคือมันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นก็ พยายามผ่อนคลายแล้วก็ให้คนอื่นช่วยแล้วก็ไม่ต้องเครียดมากเพราะว่า เราจะได้ช่วยกันแบบ มี positive energy อย่างที่ผมบอกครับท่านทุกคนรู้สึกสบายใจลูกเราก็จะได้มีความสุขร่วมกันนะก็ขอบคุณมากๆครับ
มีอะไรฝากถึงพี่บอลบ้างไหมคะหลังจากที่พี่บอลได้ฝากมาถึงรถเมล์แล้วค่ะ
ไม่มีอะไรค่ะก็เดี๋ยวรถเมย์จะแบบว่าดูแลพี่เยอะขึ้นนะคะ อันนี้จริงๆจริงๆเพราะว่าอยากมี moment ที่แบบมีโอกาสได้แบบคุยกันมีเรื่องงานมีเรื่องแบบไปเจอคนนู้นคนนี้มาอะไรเงี้ยมันจะได้กลับมาแบบคุยกันเหมือนปกติที่เคยคุยอะไรเงี้ยพอน้องโตขึ้น
อืม
เราก็แบบ enjoy จริงต้องขอบคุณพี่บอลด้วยเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาตอนแบบแรกๆเลยอะถ้าเกิดแบบพี่บอลไม่ได้ช่วยหนูหนูน่าจะหนักมาก
อืม
ช่วงแบบตอนคลอดน้องใหม่ๆ
ค่ะ
ทั้งฮอร์โมนตัวเองด้วยทั้งแบบเลี้ยงน้องด้วยความไม่เข้าใจอะไรหลายๆอย่างกว่ามันจะปรับตัวอะไรกันมาได้
วันนี้มานั่งอยู่ตรงนี้ใน Club Friday นะครับอยากใช้บริการอะไรพี่อ้อยพี่ฉอดไหม
<laughs> ว้าวนี่หนูมีโอกาสได้แบบบอกว่าดูพี่สองคนแล้วคนอื่นถามคำถามพี่อะไรอย่างเงี้ยนี่หนูถามเรื่องบอลก็แล้วกัน
ค่ะ
ฟุตบอลค่ะ ถ้ามันเป็น moment นี้พี่ว่าแบบเราควรจะแบบยังไงดีคะปล่อยให้เขาแบบ ไปเล่นกิจกรรมที่เขาอยากเล่นเหมือนเดิมหรือว่าแบบ ควรจะต้องแบบห้ามหรือควรจะยังไงกับเขาดีเรื่องนี้ฟุตบอลเนี่ย
พี่ไม่ค่อยชอบการห้าม แต่พี่รู้สึกว่าในที่สุดแล้วอะค่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะพี่บอลเขาก็เรียนรู้เนาะ เขาก็คงรู้แล้วแหละว่าเขาไม่ควรเสี่ยงอะไรเงี้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ว่า พี่ว่ามันอยู่ที่ความพอดีมั้งคะเล่นแค่ไหน แล้วเราน่าจะ เป็นห่วงแค่ไหน อะไรอย่างเงี้ยว่าชีวิตการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมันก็ต้อง control ความพอดีเพราะว่าพอถึงเวลามันมีคำว่าห้ามเกิดขึ้นน่ะพี่เป็นคนที่รู้สึกว่ามันจะมีความอึดอัดเกิดขึ้น
อ่า
แล้วเดี๋ยวมันจะไม่สนุกอ่ะแบบไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นไปโดยธรรมชาติแล้ว
ค่ะ
มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะก็เห็นอยู่แล้วไงใช่ป่ะแล้วมันก็เฮ้ยรู้ละว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเขา
อืม
เขายังต้องแข็งแรงเพื่อเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยพี่ว่าพี่บอลก็คงเข้าใจ ก็เลยไม่ค่อยอยากให้แบบถึงขนาดห้ามแต่อ้อมๆได้เนอะอย่างเงี้ยอ้อมๆเนี่ยพี่อ้อยเก่ง
ค่ะ เฮ้ย
<laughs> พี่ว่าเราต้องคิดก่อนว่าความสุขแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
และน้องรถเมย์คะความไม่แน่นอนเกิดขึ้นในโลกอยู่แล้ว
อืม
ถ้าเกิดวันหนึ่งตอนที่น้องอุ้มท้องน้องคิดอยู่แล้วเกิดพี่บอลบอกว่ารู้ไหมว่าการออกเดินทางไปในขณะที่หนูก็ท้องขนาดนี้มันอันตรายขนาดไหนงั้นอยู่บ้านเถอะ
อ่า
หนูโอเคเหรอ
อ่าค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะนั้นวันนี้พี่ว่า
ชีวิตทุกวันนี้คือความเสี่ยงทั้งนั้น
ทุกครั้งคือความเสี่ยงหมดเลยเพราะนั้นไอ้การอ้อมๆจริงก็แค่บอกว่ารู้ว่าบอลเป็นความสุขของพี่พี่ไปเล่นบอลเถอะแต่อย่างน้อยเข้าใจใช่ไหมว่าตอนที่อยู่ในสนามบอลน่ะหนูน่ะห่วงทุกอย่าง
อืมอืมอืม อื
เพราะหนูไม่อยากให้พี่เจ็บนะ
ม
เห็นไหมเห็นความอ้อมเก่งยัง
ไม่พูดตรงประเด็นไปก่อนนี่
อ่
ใช่ค่ะ
ปั๊บให้ไปนะ
า
ให้ไป
อ่า
แต่
นะแต่ว่านิดนึง
อ่
อะไรอย่าง
คือ
า
นี้
หนูไม่อยากให้พี่เจ็บนะเพราะว่าถ้าพี่เจ็บปั๊บนึงอ่ะหนูว่าก็เจ็บกว่าหนูก็ห่วงด้วยนะ
โอเค อื
อืม
คะเพราะฉะนั้นไปเล่นเถอะมีความสุขหนูรู้และหนูรู้ว่าพี่ก็ต้องป้องกันตัวเองให้หนูและลูกด้วย
ม อ
สักนิดเพื่อืว่า
ม
มันจะได้ทำให้ทุกคนมีความสุขในทางของตัวเองค่ะเพราะรถเมย์ยังเป็นคนที่ทำงานพี่เห็นหนูทำงานจนท้องแก่เลยตอนดูในรายการอ่ะ
อืม <laughs> ใช่ใช่ใช่
เพราะถ้าเกิดว่าที่บ้านห้ามซะหนูอาจจะไม่มีความสุขก็ได้เพราะความสุขแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ค่ะ อ
ครับ
นะคะ
ืมถูกต้อง
อ่ะวันนี้น้องคิด9เดือน
ค่ะ
ครับโอ้โห
อ้าวยิ้ม
โอ้โ
เห็นมามีแล้วยิ้มสุดฤทธิ์
หวานเลยอ่ะ
ได้แล้วหนูเป็นคนอารมณ์ดีมากเลย
หนูทำ
จริงๆ
นะลูก
อะไรมาลูก
แล้วหนูมีความสุขมากเลยอ่ะเนอะลูกเนาะ
ฮะน้องคิดไปทำอะไรมา
อ่ะอยากบอกอยากพูดอะไรกับเขานิดนึง
แต่มามีเต็มที่กับหนูนะลูกรู้เปล่า เต็มที่ทุกอย่างแล้วเอาแบบทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็
ค่ะ
อนาคตข้างหน้าคือหนูจะเลือกอะไรก็แล้วแต่หนูเลยลูกตัดสินใจเอามามีสนับสนุนคอย support อยู่ข้างหลังโอเคไหมครับ
อ๋อ
โอเคไหมครับ
เออ
อาจจะเป็นภาพที่เราไม่ค่อยคุ้นตา
จริงหนูอุ้มลูกออกรายการนี่รายการแรกเลยนะคะ
ใช่ไหมล่ะ แต่ที่แน่ๆนี่คือวันนี้ของเธอคนนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราครับรถเมล์คะนึงนิจวันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณก่อนขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับลูก
ขอบคุณคร
ค่ะขัอบคุณค่ะ
บ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
สวัสดีคร
ค่ะขอบคุณค่
ับครับ
ับ
ะ
ผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับต้องขอบคุณนะครับสำหรับผู้สนับสนุนของเราด้วยนั่นก็คือ Lactasoy Gold Series เติมคุณค่าและความอร่อยทุกกล่องครับปาวินวอชอัปเกรดใหม่พร้อมวินทุกคราบหอมติดผ้านาน 30 วันเจลอาบน้ำโชกุบุสึสกินโซลูชันไกลปัญหาผิวสิวแห้งไม่ firm สัปดาห์หน้าแน่นอน 11 โมงแขกรับเชิญคนพิเศษของเรามาเปิดใจที่นี่จะเป็นใครรอติดตามเซอร์ไพรส์ได้เสมอทางช่องวันเราทั้ง 5 คนลาคุณผู้ชมตรงนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หลังจากการเป็นคุณแม่ค่ะ ชีวิตเปลี่ยนมากเหลือเกิน
เปลี่ยนมากเลยค่ะพี่ทุกอย่างในชีวิตคือมันกลายเป็นว่า
ค่ะ
100% จากที่มีอยู่คือไปอยู่ที่ลูกหมดเลยชีวิตมันหายไปหมดเลยอะ
ค่ะ แต่มาทดแทนด้วยความสุข
ใช่แต่ถามว่าหนูมีความสุขไหมที่หนูแบบได้เลี้ยงเขาหนูมีความสุขหนูเห็นพัฒนาการเขาทุกวันวันนี้ลูกฉันคลานแล้ววันนี้ลูกฉันเดินแล้ววันนี้ลูกฉันสวัสดีได้วันนี้ลูกทำนู่นทำนี่คือมันจะตื่นเต้นทุกวันที่เราแบบเห็นเขาเปลี่ยนแปลง
เพราะรักก็คือรัก